สบายดีพี่น้อง พบกับช่องบ่าวชัยอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้อง สบายดี FC เบิดสุผู้สุคน ตอนนี้เฮาบ่าวชัยอยู่ในบ้านนี่พี่น้อง มาซอยเวียกเนาะ เตรียมเฮ็ดงานแจกละบ่าว มื้อนี้เป็นเตรียมไว้นะ มื้อนี้หาฟอกหาฟืน เฮาขนมข้าวต้ม มื้ออื่นเนาะเฮ็ดพร้อมเพลพี่น้อง เพราะว่าช่วงมันบ่ได้แน่เนาะ ไผก็ ข้าวต้มเต็มหม้อ กะว่าจะอันคุ้มอันนี้นะ บ่ ฮอดอร่อย ฮอดนะ
ตัวนี้ 50 นี่กาย
ข้อยว่ากาย 50 เนาะ
เออ อย่างน้อยนี่ ฮะ บ้า
บรรยากาศก็ฮ้อนโพดโพ โอ้ อันนี้ก็คืออาหารของเฮาเอง
อันกินนั่น
กินนำกันนี่แหละ
จะกินเบียร์
กำลังทอนคนอยู่
หมู่ว่าเฮ้ย อย่าเฝ้า
อันนี้นะ ทั้งเฮ็ดทั้งเว้าพื้นเฮ็ดกัน โอ้ มันไม่ได้เฮ็ด มันยาอ่อนแล้ว
มันที่อยากเฮ็ดอันนั้นนะ อย่าเว้าเฮ็ด
เนาะ มันหลายโพดนี่นะ
มันมีซุป
บัดเพื่อน้ำปวดนี่จะเอาก็มีสุก ห่อละ 50 อันนี้นะ
ไปเลยนี่
เออ
มันลอย
มันมีห่อละ 100 นะ
มา เดี๋ยวเจ้าว่า
ขันหม้อนะ สะฮอดขันหม้อนั่นนะ
อะไรเบิ่ง เท่าได๋ละ สอง
ตัวนี้นะ
พวกอ่อนนะ 12 ละ
สองน่ะ เบิ่งแน่น่ะ น้อยเดียวนี่ 12 น่ะ
นี่
ฮอดอหลีก็ได้ ฮอด 100 อหลี ฮอด ปานนั้นสิพอเนาะ มีฮอด
เบิ่งแน่ 12 น่ะ
มีฮอด โอ้ย
เอาเลย
17 อันนะ
นะ 17 แล้วสิน้อยเดียวนึงนะ
แปด
โอ้
20
น่านสาวเลยซ้ำนั่นนะ
200
โอ้ย ฮอดจะแล้ว ฮอด ฮอด
กินเลย 100
มาจากสั้นนะ
200
มันแค่สองชั้นเนาะ สำหรับตัวนี้เนาะ
เงี้ยงมันเงี้ยง
หลับแล้วบ่ หลับป่า
เออ หลับป่า หลับแล้ว มันมีแม่นหลับแล้ว หลับป่า
ฮะ มันแล้วเฮ้ย
แล้วได้ได้ มันจะแล้ว
โอ้ เม็ดข้าวโพดนะ โคโลโคโลอยู่
ป่าได้หลับป่า ป่าได้ อันนี้มีแม่นข้าวโพด อันนี้ข้าวโพดนะ เลยค่ะ มาเตี๋ยวสิก่อน
ลาบปลาก็ซื้อมาเตี๋ยวบ่
ได้
อ้าว มันจะเสียมาไปซื้อนะ
ทางผู้ชายก็นอกสิลาบ เขาสิลาบ
อันนี้เฮ็ดกินตอนนี้เนาะ โอ้ย ต้มปลาไว้นะ
ต้มปลา
ต้มปลาหรือต้มบัวมะฮาม ของแซ่บ ของแซ่บ
ใบว่าห้ามซื้อมันจะแซ่บ
แต่ว่ากะอันของนางที่หลับ
จังมีเปิง
ยังมีเปิง
เออ มันด้านแล้วมันเปิง
ไปผู้แล้วกูแบ่งเอาเลย
มันด้านเลยมีจังหาเจียว
เขานี่ตีง่ายตัวเขาได้คือกันแล้วเหรอ
นี่ลูก
จังหาเจียว
เอาเต็มที่แล้วบ่
เอายังบ่อยู่ว่ากันลอยๆ ว่าลอย เอาบักอาม เอาเมจังบ่ แม่บักอามว่าเขามันจ้างมันลำเลิงมาเต้น
ว้า
เฮ้ย ไปเต้นลำซิ่งมันซิ่วเฮ้ย
จะเลิกเด้ เขาว่าเป็นแดนเซอร์หน้าฮ้านเลย
เอา ตอนนี้
โอ้ย ของเจ้าจะดำหน้า เอาดำแล้ว
ฮอยกะซิ่งนำยอนำเลยเฮ้ย
ยอไผยอมันนี่แหละ
เขาจะไปซิ่งบ้านนะ ให้ปังมันจะแม่นพอนอนมีอิ่ม
พอแล้ว คันว่าจะเติมเกิน ราคาเต้นราคาหมีบัก หมีบักเป้อ หมีบักแปะ บักหมี มีแม่ทั้งแปะบักเป้อ บักโป้ นั่นเป็นผู้ร้องเพลง แล้วเพิ่นผู้แม่ชมผู้แค่เช็ด อันอมจูลูนะ
แดดก็แดดโพดโพ เฮือนนี่ก็บ่มีไผอยู่ดอกพี่น้องนี่ บัดเฮ็ดเวียกแล้วนี่ก็ไปอยู่บ้านผัวบ้านเมียพุ้นละ ก็มีแต่ครอบครัวเพิ่นแหละเด้ ปะไว้อยู่นี่แหละเฮือนก็
อันได้ร้านที่มาเต้นข้างหน้าแล้วเขาบอกว่าแล้วเพิ่นจะหลับนะเฮาหน้าเต้น
โป่งแล้วเจ้าถ่ายนั่นเด้
จักแซ่บบ่แซ่บจนเละโบงบ่ ทะเลบ่อันกินมึงนะคว้าเจ้าก็ดีสีมึงนะคว้า
เดี๋ยวนะบ่
เพื่อกันนี่แหละ ย่านผู้เฒ่าเพิ่น
จำถุงเอา พอนะ คันกินดิบ
อันนี้นะ เอาโคกนะ คนเย่เพชรๆ กับโคกนะ
เออ เอ็ดโคกนี่เผ็ดเนาะ
สลับกันเด้อ
อันนี้ยังเข้าให้
ฉะนั้นมันสิมีอันนั้นกันเด้อ โลเท่าไหร่ โล 150
ได้จูบบ่ เอ้ย บ่ เอ้ย บ่ เอ้ย พี่
เออ ไปเอานะเสื้อเฮ็ดนะ เฮ็ดนะ ไปเอานะเสื้อ
มันเอาหมดแถวหมดนะ กูไปละไปเอาหมดในเธอห้วยนั่น
สมพอจะเห็นแต่ไผเยืองนั่น
แต่หวานแน่เราอะ
เพิ่นเน้นร้อยเอาแต่แถวเคอนี่แล้วเพิ่นนั่น
เออ ตอนค่ำไปเข้าตู้เย็นแล้วว่าไปเอาตอนบ่
ก็เดี๋ยวมื้อเดียว
แดดงามแล้ว
แม่นความ
กูค่อยว่าอีนายมันได้หมด มันเมื่อมันมีได้
แม่นความ
โอ้ย ลาบปลานั่นล้างมือลง
มันเมาเว้ากัน ล้างมือมันลงไป
แล้วป้าผู้ถอดนะ
อะไรจังหวะนั้น
แต่ว่าจูมันเช็ดเต็มก็ตาไปพอได้เชือกกับหมูจูมอาจจะได้เนาะ
ได้
ได้แต่จูม
มีได้ถอดดอกได้หวานนี่
ได้จักโลอะนะมื้อนี้นะ ป้าโถ ก็แม่นความไปแล้วครับแบบนั้น
หลับจะมาเมาเหรอ
เพิ่นเราอัดหูไว้ดิ เพิ่นยังได้ยิน
เพิ่นยังไปไปผู้เดียวนะ เพิ่นไป
เพิ่นเฮ็ดได้เบิ่งได้ให้หมอโทษอันลาบนะ มันเป็นนั่นแหละ
ว่ามันสิแล้ว
เออ เอ็ดที่ปุกๆ ได้ ครกนี่นะ เสิร์ฟเผ็ดๆ ได้เฮ้ย เสิร์ฟเผ็ดๆ ได้เฮ้ย จักหน่อย
มีแม่นไอ้พวกผู้เฒ่ามันแล้วเหรอคะ
อันนี้ยังผู้เฒ่าเขาเผ็ดแล้วยังเข้าให้
เออ ก็ตัวนี้ก็นี่เด้
เอาหอมเสื้อหอมเฮาปะผมเด้
เออ คือว่าแล้วมันก็กินมีคือกันเด้
ปะกัน
นกเขาก็ตายตกอัน
ลาบปลามื้อแจกนะ
ปลาเพิ่นบอกกันนี่
อันนั้นไหน เออ อันแล้วเพิ่นผู้ไม่ได้เหม็นนะ บอกเพิ่นเว้าสองคนนะ
เอามีหมดแล้วบัดคอน่ะเขาแล้วมันยัง
สบายใจแล้วผู้อันนั้นแล้วบอก
ฉีมมื้อละขวา ตำละฉีมแน่
ฉีมแน่
เป็นในเลือดจังหวะเซอร์เป้งหนูนะมันจางบ่
มันบ่นัว เอามาแล้วแม่
ชิมได้
ชิมนะชิม
กินบ่เป็น
ชิมเบิ่งได้
โย่
คนซื่อๆ ได้นี่ได้
อ้าว
เออ บ่ตรงๆ ได้
อันนี้ครกที่สองนี่ สีก็สีบ่ได้คือกันได้
แม่เพิ่น มาชิม ชิม ชิมเลย
ชิมเพื่อเหลวหมูนี่แหละ
ชิมแล้วนะ
เต็งนะ คันสุกแล้วชิมได้อยู่
ได้นะ
เต็งนะ คันสุกแล้วชิมได้ คันดิบแล้วก็
เออ จะมีกินบ่ละ
ไปนั้นขวายนะ ย่ามันขาเฮามาเนี่ย
ทั้งโตบ่
เออ ตำมือหุ้ง อีกสักหน่อยเด้อ
มีโพด มีพอน้ำปลาบ่ แป้งโนโยนลงไป
เอาลงอีกน้ำปลานะ
มาแป้งโนนะ
โอ้ย ทำนี่กับมาปลา
เออ มันคิวล้นผู้
เอ้ย
เพราะมันล้นเธออาคิวนะ
โอ้ย อัน 500 เขาก็จับ
500 ก็เอ็ดเฮอร์คิวนะ
ไอ้เธอแต่ว่าเอ็ดไลน์เธอไล่มาเติมแม่เอ้ย
นี่ยังค่อยยังบ่ได้
ตอนนี้ยังตำแม่เอ้ย มาเอาคืนอีก
นี่นะถูกค่อยเอ็ด
จะได้เงินเอ้ย
บ่ได้เติมเลย
สีงามๆ กว่าเก่า
บ่ได้เติมเลยตั้งแต่ปีกาย
500 ได้อันนี้นะ
บรรยากาศฮ้อนได้ ฮ้อนโพด ฮ้อนโพดนี่นะ
ก่อน
แม่ของผู้ยังเป็นเบ้อยู่นั่นแหละชนะ
เป็นในเลือดซีมแล้วนะ
ป้าตุ้ยหว่า
แจกชนะ
อันนี้เป็นเลือดจะมี
เอาเมื่อซีมเมื่อ
แจกและสง่าและทั้งว่าสามคน
เว้ย
สี่คนในกลุ่มแล้ว
โอ้ย มานี่ก็ดี
ซีมเบิ่ง ซีมเบิ่งเป็นนั่นเหรอ
พันนี้เฮ็ด
เรียนได้ละปลานั่น
แซ่บอยู่
เขาดิ
แจ่วบ่บัดนี้
เห็น
นี่ เอาไปเสิร์ฟบ่จังส้มบัดนี้ น้ำลายพุ่นนะ คือว่าไม่ได้น้ำก็ส้ม
ขอบอกเลย
ซีมลายเธอแล้วก็พอใช่บัดนี้
ให้มันอิ่มเลยแหละเธอ
นั่นแหละจังหวะนะ มันอิ่มแล้วได้ซีมไปซีมมา
อันเรื่องเผ็ดนะคะ เอาสักหน่อยไปป่ะ
เอาอีบ่
เอาจอยบางแดงขวา แจกบางแดง
แจกอะไร แจกแจกจ่อยจ่อย
มากันพอกระตักแล้วเหรอเนาะ
ชิมเถอะเอ้ย
หยอสู้เขากินนะแล้วเลยนะ แล้วเลย ไปนะหยอผู้เลยเขาแล้วเขาจะมือกับมือ
โอ้ น้ำ
ผู้เลยจะไปให้เฮ็ดก็ไปให้
เออ ฮ้อนก็ฮ้อน ฮ้อนนั่นเนี่ยเหรอ แดดเนาะ ฝนจะเฮ็ดนี่แหละ แดดเฮ็ดนี่แหละนี่นะ มันเอ้า เออ มันเอ้าเฮ็ดได้นี่นะ อยู่ใน
ไม่เห็นอันนั้น น้ำตาลใส่ตำหมักหุง น้ำตาลห้าวแล้วแซ่บได้ต่างกันได้แซ่บ
<laughs> ตึงจักเพนเพนจักตึงจักว่าเนี่ยเลยกลับไปกลับมาโอ้
เพลงจังตึง
ตอนนี้มีแต่เพนน้องก็11 โมงนึง
เออเพื่อนอย่ามาตึงจังเพลงเพลงจังตึง
คันมีขั้น เท่งฝรั่งดีไม่ดีนะ
เออมันก็11 โมงอันนี้นะเฮ้ยเอ้ย
ตำมะฮุงยัวยัว โอ้ป่ามันจะเฮ้ยง่ายเนาะ
อย่าว่าอะไร
โอ้ยแต่เก่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันก็มีคือเก่าเลยเด้
คือกันก็คู่มือนี้แล้วคิ้วล้นค่ะชักเอามือ
อะไรพี่น้องมอไซค์ก็จะได้อำลาพระจากปิดคลิปนี้ก็นะให้เบรกเหตุการณ์แล้วก็
คู่มือนี้มันเป็นมือว่าคิ้วล้นค่ะชักมือ
จังได้ก็ขอมกขอบใจ FC เบอร์สุขุสุคนที่เบิ่งมาชมช่องบ่าวชัย
เฮ้ยอันนี้ตะเก้า ตะเก้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนพี่น้องเพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆไว้พรคลิปหน้าพี่น้องสบายด
11 โมงละเพนอันนี้มันสมัยมือ เออี สมัยว่า